สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับนั้นในพระรอบนี้เป็นพระชุดใหม่ครับพี่นะครับได้พระสวยเลยนะครับได้หน้าพระสวยได้พระสวยๆแบบนี้นะพี่นาองค์ละสามร้อยบาทนะครับพร้อมส่งทุกรายการครับพี่นะครับในช่วงที่เที่ยงของเราในวันนี้นะครับมีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเพราะว่าพระชุดนี้นะครับพี่ลองเข้ามารับชมดูก่อนนะครับเนื้อพระและหน้าพระสวยๆเลยนะครับทางเราก็จัดให้ นะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่มาเริ่มเลยแล้วกันพี่ รายการแรก สำหรับรายการแรกนะครับเอาเป็นหลวงพ่อแดงดีกว่าพี่นะครับองค์นี้พี่นะครับแจกแม่ครัวดูนี่ ผิวสวยๆผิวแห้งๆเลยพี่เห็นไหมอันนี้สวยแห้งแล้วดูดิ ดูตาก็ได้ความลึกอ่ะอ่าดูตาก็ได้พี่ความลึกนะพี่นะฟอนต์ตัวหนังสือนี่สวยเดิม นะสวยเดิมธรรมชาติพี่ผิวผิวเออเขาเรียกอะไรเส้นขนแมวพี่เห็นไหมด้านหลังนะครับเห็นไหมรอยยืดรอยเส้นนะพี่นะกาวไรต้องแห้งนะครับเออกาวไรต้องแห้งจอปิ้นจอเดิม สามร้อยบาทพ่อแดงวัดเขาได้อีกพี่สามร้อยบาทนะครับสมเด็จเฉลิมพระเกียรติอันนี้สวยจริงนะครับสวยจริงทรงสวยพิมพ์สวยเนื้อแห้งเม็ดมวลสารดั่งเดิมเนี่ยมาเม็ดมวลสารดั่งเดิมครับพี่ สวยแห้ง ธรรมชาติ ด้านหลังก็จะเป็นรอยย่นๆอันนี้มวลสารทั้งทั้งนั้นเลยพี่นะเออมวลสารทั้งนั้นเลยนะ ผมเอา สามร้อยบาท นะครับสามร้อยจัดไปที่พี่นะครับนี่ครับพี่นะเชียราชแล้วอันนี้เป็นเอ่อท่าเรือแนวนะเชียราชท่าเรือโอ้โหเนื้อไม่ต้องพูดถึงพี่ดูเนื้อเด นะครับเชียราชกรุท่าเรือครับพี่นะครับองค์นี้สายใต้น่าจะรู้จักกันดี หลังกระดานด้วยหลังปาดกาบหมาก สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่ในองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานพี่นะขี่ไก่เนื้อสวย ถ้าไก่ฟอร์มนี้ราคาสามร้อยพี่ๆไม่จัดผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับสวยเดิมธรรมชาติที่พี่อุดยังอยู่นะดูดิอันนี้อยู่ในถุงซีลด้วยนะครับจัดโปรโมชั่นในช่วงช่วงเที่ยงของเราเลยดีกว่านะครับทางเราก็จัดไปเลยดีกว่านี่พี่พระสวยๆแบบนี้นะครับเราไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะ เนื้อพระและหน้าพระสวยมาก อ่ะจัดไปพี่ สามร้อยบาทนะครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับพี่จ๋าไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับพี่นะครับไปกันต่อกับองค์ต่อไปนะครับพระเปิม สำหรับพระเปิมนะครับเป็นพระเนื้อสวยมากนะพี่ดูเนื้อเลยนะครับดูเนื้อพระเปิมนะครับมีความสวยมีความเก่ามีความแห้งครับและมีความเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นวัดดอนแก้วนะพระเปิมแล้วพี่ดูด้านหลังดูความแห้งเนี่ย เห็นไหมพี่ดูด้านหลังดูความแห้งเนี่ย เอางี้พี่สามร้อยวัดดอนแก้วกรุวัดดอนแก้วสามร้อยบาทนะครับอ่าศิวรีอันนี้หลวงปู่ทิมครับพี่ผงพายกุมารนะครับศิวรีหลวงปู่ทิมครับพี่ผงพายกุมารนะครับมาเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ เห็นไหมผงพายกุมารมาเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติ เอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับพระศิวลีหลวงปู่ทิมครับพี่วัดระหารไร่นะครับชัดเจนครับพี่นะครับชัดเจนด้วยธรรมชาตินะครับแล้วก็เหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เดี๋ยวที่รึกพระราชทานเพลิงศพครับพี่ปีศูนย์สอง ปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว วัดกิ่งแก้วเอาสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่เผือกนะเหรียญเสมาเลี่ยมวินเทจด้วยนะครับยังไงก็คุ้มนะครับอ่ะยังไงก็คุ้มครับพี่นะองค์ต่อไปองค์ต่อไปจะเป็นอ่อขุนแผนบ้านกลาง นะครับขุนแผนบ้านกลาง สวยเดิมนะครับเมื่อสวยเดิมธรรมชาติ บ้านกลาง บ้านกลางพายคู่หักเดี่ยวเอา สามร้อย บ้านกลางเอาไปสามร้อยบาทนะครับสมเด็จองค์นี้พี่ เนื้อกระยาศาสตร์นะครับเนื้อกระยาศาสตร์ยังไงยังงั้นเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับอาพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเห็นไหมแก่ตังอิ้วเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนมวลสารไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับมองเห็นกันอยู่แล้วสำหรับมวลสารองค์นี้นะนะครับนะยังไงก็มองเห็นกันอยู่แล้วพี่ สวยธรรมชาติ นะครับพี่สวยและธรรมชาติดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เอาสามร้อยบาทนะครับเนื้อกระยาศาสตร์รายการแรกนะพี่นะสมเด็จนะสวยจริงนะครับอ่าสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายนะครับอ่าองค์นี้พี่องค์นี้ก็สวยนะครับเออองค์นี้อาบาเช่โอ้โหพี่เอ้ยดูคาบอ่าดูคาบเบ้าดิ รอยช่อคาบเบ้า อาบาเช่ ตะไบเดิมด้วย สามร้อยบาทนะครับแล้วหลวงปู่ทวดเตารีดอาบาเช่สามร้อยบาท นะครับแล้วก็เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญจักรเพชร นะครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนเนี่ยพี่ นี่ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติดิเหรียญจักรเพชรวัดดอน เอาสามร้อยบาทนะครับดูเนื้อเนี่ยเนี่ยเหรียญพระพรหมเนี่ยจักรเพชรวัดดอนสามร้อย นะครับราคาแบบกรุบกริบมากนะครับแล้วก็ปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะแต่สภาพช้ำหน่อยนะครับสภาพช้ำหน่อยไม่เป็นไรครับพี่นะครับสภาพแบบนี้ก็ต้องจัดอ่ะนะครับเนื้อว่านชัดเจนมากนะครับเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นเม็ดแดงอะไรเนี่ยนะครับนะใช้คำเดียวเลยว่านะครับชัดเจนมากนะครับเนื้อกากยายักษ์ เอา สามร้อยบาทนะครับ พระกิ่งนะครับนะเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์นะครับพี่ดูคาบดูคาบเผื่อคาบใครร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะพี่นะพระกิ่งดีดน้ำมนต์ โอ้โหสวยจริง นะครับสวยจริงอุดเดิมด้วยดิ สามร้อยนี่พอจะหวั่นไหวได้ไหมอ่าสักสามร้อยนี่พอจะหวั่นไหวได้ไหมพี่เบาๆแบ่งๆกันไปนะครับสามร้อยบาทนะครับพระหูยานครับพี่นี่เป็นกลุ่ของชัยนาทนะนะครับพระหูยานนะ พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นของชัยนาทนะครับพระหูยานนะและดูนะนะครับพี่ดูรายละเอียดนะด้านหลังหลังลายผ้าลายผ้าเดิมๆพี่ นะครับพี่พี่จ๋าลายผ้าเดิมๆพี่ เอา สามร้อยนะครับพระหูยานนะสามร้อยบาทนะครับเอ่อองค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเอ่อเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับหลวงปู่ภูวัดอินมา อุ้มบาท นะฮะอุ้มบาทครับพี่นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะ สวย นะสวยและธรรมชาติด้วย เห็นไหมพี่สวยและธรรมชาติมวลสารเขาชัดเจนอะนะครับพี่พี่จ๋ามวลสารเขาชัดเจนอะ เนี่ยดูเนื้อดิ โอ้มวลสารอย่างเดิมอะ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็หลวงปู่เหรียญครับพี่ นะครับนะหลวงปู่เหรียญนะครับเป็นพระปิตาครับพี่นะครับด้านหลังก็จะมีร่องรอยลายนิ้วมือนะนะครับหลวงปู่เหรียญ อันนี้ปู่เหรียญหนองบัวครับพี่นะครับปู่เหรียญปู่ยิ้มนะ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็พระชัยนะครับพระชัยองค์นี้ก็ได้สวยจริงนะครับพระชัยห่วงยิ้วว่าพี่นะพ่อเดิมพ่อเดิมโอ้โหพี่เอ้ยแหลมดูเนื้อเลย พ่อเดิมปลุกเสกนะ มีรอยจานด้วย สามร้อยบาทนะครับพ่อเดิมปลุกเสกมีรอยจานเอาไปสามร้อยนะครับพระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะนะครับดูเนื้อโอ้โหความเก่าความแห้งนะครับบอกคำเดียวเลยว่าเร้าใจยิ่งนักนะครับเร้าใจยิ่งนักนะครับสวยเดิมธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับอันนี้บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะ พี่พี่บางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์ใหญ่ นี่ดูเนื้อเนี่ยกรุเก่าพิมพ์ใหญ่ เนี่ยค่อยๆไล่ให้ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหไม่ใช่พระธรรมดานะ กุเก่าพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมเนี่ยพิมพ์ใหญ่ด้วย สามร้อยบาทนะครับกุเก่าพิมพ์ใหญ่นะเอาไปสามร้อยพระผงรูปเหมือน แนวนะพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อผงมาช่องแคพี่เนี่ยพระผงนะพี่นะเป็นพระผงเป็นพระสมเด็จรูปเหมือนนะนะครับแล้วรูปเหมือนระฆังเนี่ยนะครับแล้วด้านหลังก็จะมีตาวัดท่านอยู่นะครับเป็นตาวัดตายางสีดำนะครับเป็นตาวัดตายางสีดำ เอา สามร้อยบาทนะครับเป็นตาวัดตายางสีดำไปสามร้อยเอ่อพระกิ่งนะครับพระกิ่งซึ่งอยู่ในเลี่ยมนะ อ่าพี่ดูเนี่ย พระกิ่งซึ่งอยู่ในเลี่ยม เห็นไหมเลี่ยมเดิมและเลี่ยมธรรมชาติ เอาสามร้อยบาทนะครับพระกิ่งนะ สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทนะครับเราก็อ่านี่เลยแล้วต่อเนื่องกันไป เนี่ย ดูเนื้อดินะครับองค์นี้เป็นเอ่อพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้ครับพี่นะครับอันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับสวย สวยเดิมธรรมชาตินะครับพิมพ์เส้นได้ สามร้อยพี่เส้นได้บางขุนพรหมดูง่ายๆเลยดูง่ายและได้เดิมด้วยนะครับดูง่ายและได้เดิมด้วย สามร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ แล้วก็องค์นี้องค์ที่เป็นปู่เอี่ยม นะครับปู่เอี่ยมนะ อันนี้พระสวยพี่นะครับด้านล่างนี่ดูเนี่ยร้อยปีหลวงปู่เอี่ยม นะครับพี่พี่ร้อยปีหลวงปู่เอี่ยม เอา เอาสามร้อยบาทนะครับร้อยปีหลวงปู่เอี่ยมนะนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับอันนี้เป็นเอ่อรูปหล่อ ซึ่งต้องถามว่าเก่าไหมเก่ามากนะครับเก่ามากถึงมากที่สุดพี่นะรูปหล่อนะดูเนี่ย นะครับพิมพ์ขี้ตาด้วยนะครับในราคาแบบโอ้โหบาทหูบาทตาและบาดใจยิ่งนักนะครับราคาเบานะครับพี่ดูรอยหยอดรอยเท นะครับพี่พี่ลองดูรอยหยอดรอยเทรอยธรรมชาติ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับพิมพ์ขี้ตาสามร้อยบาทนะครับกระชากใจยิ่งนักนะครับกระชากใจยิ่งนักนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดพี่นะครับรุ่นลอยน้ำ เนี่ยหลวงปู่ทวดนะ ลอยน้ำครับพี่ สวยนะพี่นะเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดลอยน้ำเนื้อว่านองค์นี้นะครับเอาเอาห้าร้อยบาท นะครับขอความแตกต่างไว้องค์นึงนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็คูสลอดเดี๋ยวพี่นะครับหลวงพ่อปานกู่คูสลอดนี่สวยเดิมดูง่าย สวยเดิมดูง่ายสบายตาครับพี่อันนี้ด้านหลังโดนฝนมานะ นะครับเนี่ยด้านหลังฝนเข้ากรอบนะนี่เห็นไหมดูรอยฝนเนี่ย มวลสารด้านในชัดเจนมากนะครับพี่พี่จ๋ามวลสารด้านในชัดเจนมาก สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็สมเด็จองค์นี้พี่ นะครับสมเด็จองค์นี้เป็นวัดพระคลัง นะครับพี่พี่จ๋าสมเด็จวัดพระคลังครับพี่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับแล้วเนื้อหามวลสารพี่ดูเนี่ย ปึ๊กเลยไหมเออปึ๊กเลยไม่ดูเนี่ยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เอาห้าร้อยบาท นะครับสำหรับวัดระฆังองค์นี้นะนะครับห้าร้อยบาทนะครับส่วนทรงองค์เอวพิมพ์ทรงสวยชัดเจนและธรรมชาติห้าร้อยบาทนะครับพระท่ากระดาน นะครับพระท่ากระดานครับพี่กาญจนบุรีนะ ดูผิวดูพันดูธรรมชาติ เห็นไหม ดูผิวดูพันดูธรรมชาติ เนี่ย พี่ดูไข่ เห็นไหม ไข่เดิม เห็นไหมไข่เดิมไข่ธรรมชาติ เนี่ย เอา สามร้อยถ้ากระดานนี่นะกาญจนบุรีนะแล้วก็องค์นี้โอ้โหนี้ได้สวยเลยนะครับใครพลาดราคานี้ไม่มีแล้วนะดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เป็นเชื้อราชนะพี่นะครับนะเชื้อราชอินโดจีนนะครับปีสองพันห้าร้อย ชินราชอินโดจีนปีสองพันห้าร้อยโคตรคมกิ๊บเลย นะครับชินราชอินโดจีนนะครับปีสองพันห้าร้อยนะ เอาสามร้อยบาทนะครับมันไม่มีอีกแล้วพี่นะครับราคานี้คือเราราคาที่เราแบ่งให้กันจริงๆนะครับนะเป็นราคาที่เราแบ่งปันกันให้จริงๆครับพี่นะครับแล้วก็จอบ จอบใหญ่องค์นี้พี่หูปิงเห็นไหมวิ่งลากยาวขึ้นไปอ้อมมาแตะ วิ่งลากยาวขึ้นไปอ้อมมาแตะครับพี่นี่ครับสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับจอบใหญ่นะสามร้อยนะครับเป็นไงราคานะครับเออเป็นไงราคาโอ้โหนี่หลวงพ่อยอดนะพี่ดูเนื้อนี่เป็นไงดูการเทหล่อโบราณเนี่ยหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่ โอ้พระยังสวยเลย หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอพี่ ดูสายตลับงดงามยิ่งนัก ไม่ต้องแกะแล้วราคานี่สามร้อยใครไวใครได้อะนะเพราะยอดยังสวยเลยพี่นะครับนะเออใครไวใครได้นะครับแล้วก็ต่อไปครับพี่นะครับหลวงพ่อทบนะครับอันนี้เป็นหน้าฝรั่ง โอ้ยร่องรอยการเทหล่อโบราณนะครับต้องใช้ว่าร่องรอยการเทหล่อโบราณเดิมๆเลยพี่หน้าฝรั่งนะ โอ้หน้าฝรั่งราคานี้ครับพี่ไม่มีแล้วนะ หน้าฝรั่งสามร้อยบาท อุ้ยพระสวยมากตะไบเดิมๆเลยนะครับเออพระสวยมากตะไบเดิมๆเลย สามร้อยบาท นะครับแล้วก็นี่เลยพี่นะครับปิดตาสายวัดสะพานสูงครับพี่นะครับเนื้อผงคุกรักจุ่มรักปิดทองโอ้โหคราบทองเป็นไงฝังอย่างหนาแน่นนะครับคราบทองพี่ดูเลยฝังอย่างหนาแน่นนะครับพระที่สวย นี่อยู่ในกรอบเดิมๆพี่เห็นเขาใส่ไว้ไหมล่ะเนี่ย อันนี้อาจจะแหว่งหรือเปล่าตรงเนี้ย อาจจะบิดหรือเปล่าขออนุญาตแกะดูนะ นะครับเออขออนุญาตแกะดูนะเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าตรงนี้มัน มันบิ่นหรือมันยังไงหรือเปล่านะอ่านะครับขออนุญาตดูสักครู่เดียวพี่ นี่ โอ้นี่พระเดิมจริงเนี่ยดูดิ โอ้วัดสะพานสูงกับพี่ปู่เอี่ยมเลย นะครับต้องเป็นปู่เอี่ยมแล้วล่ะดูเนื้อดิ เนี่ย นะครับต้องเป็นปู่เอี่ยมแล้วล่ะพี่นะครับองค์นี้นะดูเนื้อได้เลยพี่เม็ดมวลสารคราบความเก่า สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทพระจงครับพี่นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเหรียญเสมานะหลวงพ่อจงครับพี่บล็อกปีเม็ดผดนะครับบล็อกนี้พี่น้ำมีเม็ดผดนะครับก็สวยเดิมธรรมชาตินะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับเดิมจริงๆพี่สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์แล้วนี้วัดระฆังนะครับอยู่ในถุงซีลนะ ดูเนื้อแล้วกัน นะครับพี่ดูเนื้อแล้วกันเนี่ยหลวงวิจารณ์เนี่ยพี่นะครับสมเด็จวัดระฆัง นะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติครับพี่เนี่ยครับได้สวยได้เดิมและได้ธรรมชาติครับพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ยปึ๊กเลยไหมเออปึ๊กเลยพี่สามร้อย วัดระฆังพิมพ์หลวงวิจารณ์พระได้สวยมากนะครับพระได้สวยมากอ่าองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเปียกทองนะครับนะโอ้โหพี่เอ้ยนะครับสวยงามนะพี่นะนะครับเขาเรียกว่าสวยแบบมีมนต์ขลังนะครับสวยแบบมีมนต์ขลังนะครับแล้วก็พระครูรุ่งนะครับด้านหลังเขียนไว้ว่าวัดท่ากระบือพี่ดูความเก่าดิกรอบแขวนจนกรอบแตกนะครับใช้พุทธคุณได้แน่นอนนะครับแขวนจนกรอบพลาสติกแตกอ่ะนะครับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้บูชาก็ให้ช่างเลี่ยมใหม่ได้นะครับนะก็อันนี้พระได้เดิมเลยนะครับแขวนใช้งานจริงนะครับเอาสามร้อยบาท นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายของเราครับพี่นะครับเป็นอุปคุตนะครับอุปคุตหลวงปู่อิ่ม นะครับอุปคุตหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา เอาสามร้อยบาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ